เหรียญหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ ด้านหลังจะเป็น ฤาษีพ่อตาหินช้างนะครับผม ออกวัดเขาพ่อตานะครับ จังหวัดชุมพรปี 2519 นะครับผม หรือว่า ออกที่ศาลพ่อตาหินช้างนะครับ นี่ ด้านหน้านะครับจะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่สงฆ์นะครับ นั่งเต็มองค์นะครับ นี่ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น ฤาษีนะครับ แล้วก็ทรงช้างนะครับ นี่ เรามาส่องกันดูนะครับ นี่องค์นี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับผม บล็อกธรรมดานะครับ ใบหน้าของหลวงพ่อสงฆ์จะเป็นแบบนี้นะครับ ออกจะเป็นใบหน้าค่อนข้างใหญ่นะครับผม นี่ บล็อกนี้จะมีของเสริมมากนะครับ ให้สังเกตดูที่ความคมชัดของเหรียญนะครับ นี่ดูว่าร่องจีวรนะครับ ดูที่ว่าจีวรเป็นสันแล้วก็มีร่องลึกๆนะครับ มือนะครับคมชัดนะครับ นี่ดูจีวรนะครับ เป็นสันใหญ่แล้วก็เป็นร่องลึกนะครับ ให้ดูที่ความคมชัดของเหรียญนะครับ เพราะบล็อกนี้จะมีเสริมเยอะนะครับ นี่ที่ว่าแท้ทันหลวงพ่อสงฆ์ก็จะเป็น เหรียญที่มีความคมชัดนะครับ นี่ดูเส้นบริเวณนี้นะครับ จะมีรอยตะป่ำเป็นจุดๆๆอยู่นะครับ เส้นใต้หัวเข่าเนี่ยนะครับ นี่ดูนะครับ เม็ดไข่ปลานะครับ กลมคมชัดนะครับ ด้านข้างเหรียญมีรัศมีวิ่งอยู่นะครับ นี่ พื้นเหรียญต้องมีความเรียบตึงนะครับ นี่นะครับ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อสงฆ์นะครับ ต้องมีความคมชัดนะครับ นี่ ตัวอักษรนะครับ เขียนว่าหลวงพ่อสงฆ์นะครับ นี่ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ นี่ คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังในส่วนขององค์ฤาษีนะครับ นี่มีความคมชัดมากเลยนะครับ สังเกตดูนะครับ ใบหน้าจมูกปากนะครับ คมชัดนะครับ มีเส้นหน้าผากนะครับ ชัดเจนนะครับ จีวรเห็นไหมครับ จีวรคมชัดมากเลยนะครับ จีวรฤาษีนะครับ มือใหญ่นะครับ ชัดเจนมากนะครับ นี่ ในส่วนของของเสริมนี่จะเบลอนะครับ ไม่ชัดนะครับ นี่ดูช้างนะครับ ช้างมีความ คมชัดอยู่นะครับ งาคมชัดเจนนะครับ งวงช้าง นี่ขาช้างนะครับ หูช้างแกะช้างได้ชัดเจนนะครับ นี่ตรงนี้จะเขียนว่าวัดเขาพ่อตานะครับ จังหวัดชุมพร พื้นเหรียญนะครับ จะต้องมีความเรียบตึงนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับอักขระยันต์นะครับคมชัดนะครับ เป็นสันเป็นแท่งขึ้นมาเลยนะครับ นี่ด้านข้างเหรียญก็จะปรากฏเส้นรัศมีนะครับ เหมือนกันนะครับ นี่หูเหรียญนะครับ หูเหรียญก็จะมีเนื้อเกินนะครับ นี่เป็นรอยปิ้นมาเป็นธรรมชาตินะครับ ส่วนขอบด้านข้างนี่ก็จะมีรอยปิ้นนะครับ นี่ ส่วนมากจะมีรอยปิ้นกับทุกเหรียญนะครับ ขอบรอบๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่มีเส้นซ้อนตรงนี้ด้วยนะครับ นี่มีรอยปิ้นนะครับ นี่ ด้านข้างนะครับคราวนี้มาดูด้านข้างนะครับ นี่ขอบข้างนะครับ เป็นขอบข้างปั๊มกินครึ่งแล้วมีรอยฉีกขาดนะครับ นี่ ฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ขอบข้างปั๊มนะครับกินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่ รุ่นนี้ต้องสังเกตให้ดีๆนะครับ บล็อกที่ทันหลวงพ่อสงฆ์ปลุกเสกนะครับ เป็นบล็อกนี้นะครับ มีความคมชัด ส่วนบล็อกที่มีความตื้นเบลอนี่ก็จะ เสริมออกมาจากทางวัดนะครับ ขณะนี้ก็ทางที่ศาลก็ยังมีให้บูชาอยู่นะครับ แต่จะไม่ทันหลวงปู่สงฆ์ปลุกเสกนะครับผม นี่ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และ นำเสนอภาพดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ส่วนราคาเล่นหาก็ยังไม่แรงนะครับ ก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณหลักร้อยนะครับผม นี่ ช่องทางติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ แล้วพบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ